ให้ลูกพี่แกลองดูเองก็ได้ เป็นไง อะไรให้คุณ พี่แกจะลงบ่อเด้อมาตักดินลองดูแกว่า เดี๋ยวตามลูกพี่แกไปนะเนี่ยลูกพี่แกไปลองตักดินแกว่า มันจะผ่านไหม เนี่ยช่าง สร้างศูนย์นี่ว่ากลับด้วยน้องสร้างศูนย์นี่ยังหนีอยู่ ไปได้เลยลูกพี่เฮา ไปทางไหนล่ะ เอาดินกองไหน อ่าตามไปดู มันเดินเร็วเนี่ยตึกกึบตึกกึบไปแล้ว เดี๋ยวไปทำทางลูกพี่แกก่อน เดี๋ยวมาไม่ได้เลยแกว่า อืม คันเหลืองๆแกบอกว่ามือหนึ่งเลยแกว่า เป็นกระบี่มือหนึ่งได้เลยแกว่า ฝีมือแกดีเลยดูแกตีป่าข้างถนน ไป ให้ลูกพี่แกทำทางก่อนด้วยไม่รู้เอาดินตรงไหนนะ แกให้ทำทางรถสิบล้อมาก่อน เอาตรงไหนลูกพี่เอาตรงนี้วะใกล้ๆนี่วะ ไปตามกันไป แผ่นดินสะเทือนทั้งสองคันเลย กลับรถตรงไหนลูกพี่กลับรถนี่ป่ะ เป็นสิบล้อกลับตรงไหนก็ได้แต่เป็นสิบล้อนะมันแรงเนาะ อ่าลอง ลองจ้วงดินดู มีขี้ล่มอยู่ด้วย ตามดูอาการก่อน พี่พี่แกจะยก เอานิ้วโป้ขึ้นข้างบนลึกลงข้างล่างมาคอยดูกัน เรือดินตรงโน้นหมดเลย อีก อีก ว่า จะเยี่ยมไหมลูกพี่ ลองซ้ายทีขวาที อาการมันสะท้านมือใช่ป่ะมันสะท้านมือมัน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 ไม่ตามมือ แต่ผมไม่รู้หรอกแต่ดูอาการรถใหม่มันก็จวดจ้าดอยู่ดีแต่ว่า แกคนขับแกคงรู้ดีแหละมันเป็นไรนะรถใหม่ๆไม่น่าจะเป็นอย่างนี้แกว่า ถ้าเป็นรถเก่าแกจะว่าไปอีกอย่างนี่รถใหม่ได้รถเพิ่งได้ปีกว่าๆเอง เนาะ หนึ่งพันเก้าร้อยชั่วโมงพี่น้อง แกบอกว่าอาการมันเริ่มต้นเป็นตั้งแต่ เป็นตั้งแต่ตอนไหนนะ เป็นได้สี่ร้อยกว่าชั่วโมงแล้วแกว่า ก็แสดงว่าเป็นตั้งแต่พันห้าหนึ่งพันห้าร้อยชั่วโมงเริ่มมีอาการ ทำไมมันจะไม่ทนแต่ซีรีวงซีนอยอะไรจะได้ ปีเดียวยังจะหมดอายุแล้ววะ อันผลิตรถออกมาทุกวันนี้ผลิตขายอะไรบ่พี่น้องไม่ใช่ผลิตให้คนใช้งานบ่ มา ไปลูกพี่ แต่ระวังที่เทนะ ไม่รู้ที่เทจะเข้าได้หรือเปล่าเด้อไม่รู้จะจมหรือไม่จม อันนี้สองสองสองยี่เลย สองร้อยยี่สิบเทอร์โบ อันนี้ร้อยเก้าห้าไม่มีเทอร์โบ ลองสองเที่ยวพอลูกพี่ลูกพี่เรียกว่าลองกี่เที่ยว เอาไปขับหมุนติ้วๆเล่นแกว่าไม่ไม่รู้เรื่องหรอกต้องเอามาต้องเอามาขุดดินดู นี่ขนาดดินไม่แข็งนะแกว่าถ้าดินแข็งๆนี่สงสัยจะไปไม่รอด นะ นี่ขนาดดินแบบนี้ได้ดินขุดง่ายๆนี่ ยังสะท้านมือเลย ตั้งแต่ออกมาในปีนึงเจองานหนักหรือยังลูกพี่ มันเป็นไงลูกพี่เออ มันต้องให้ช่างมาขับดูตอนนี้นะแต่จ้วงดินดูนี่มันจะผ่านไม่ผ่าน หรือว่าช่างไม่รู้ป่ะ ช่างรู้เรื่องไหมถ้าตักดูนี่ ขุดดูนี่ ช่างมาเมื่อกี้มาอัดจระบีสามสี่ปืดนะพี่น้องนะ แล้วก็มาลองขับดูแกว่า ไปขับดูแกว่า ทำไมมันซ่อมง่ายแท้รถแมคโครคันละเป็นล้านสองสามล้านสี่ล้านอัดจระบีก็หายวะ นะ หรือลูกพี่เจ้าไม่อัดจระบีเอวมันบ่ ไม่น่าจะใช่นะลูกพี่แกก็เล่นแมคโครมาหลายคันแล้วแกว่า เข้าได้ไหมลูกพี่เข้าที่เทได้ไหม หรือไปเทไหน หรือไปเทฝั่งโน้นบ่ ไม่ได้เทฝั่งนี้นะพี่น้องพูดนี่ก็ไปเทฝั่งโน้น นี่ว่าเทฝั่งนี้ไม่ได้เทฝั่งนี้ มันตรงข้างหน้าไม่มีร่มเลยพี่น้องเนอะต้องดูข้างหลังนี่ก่อน ตรงโน้นไม่มีร่มให้ดูไม่มีร่มให้ยืน มันรถมันคันใหญ่มายืนตรงไหนก็ไม่เห็นหมดหรอก พอยืนฝั่งโน้นก็แมคโครบัง ไปยืนฝั่งนั้นไม่ได้เดี๋ยวรถแมคโครเขาสวิงไปเดี๋ยวโดนมือแมคโครเขายืนเกะกะเขาไม่ได้ อืม มันช้าบ่ลูกพี่หรือว่ายังไงเร่งให้มันเต็ม speed มันไม่ได้บ่เอาจวดจวดบ่ เอาแบบเอาแบบงานเหมาสิลูกพี่ ไม่ต้องใช้งานอะไรมาเอางานเหมาสิ อืม อืม พอไป เป็นไงลูกพี่เรียกช่างไหม หายไหม หายหรือไม่หายลูกพี่มาพูดให้ค่อยฟังหน่อย ก็รอรอลุ้นอยู่ ก็ก็อยากรู้เหมือนกันเด้ นะพี่น้อง เอฟ ซี ก็อยากรู้เหมือนกันเด้เป็นไง ช่างกำลังมา เป็นไงลูกพี่ เป็นไง ช่างกำลังมา นะรอฟังช่างก่อน อืม ลองดูลองดู
น้ำบ่อนี่บ่น้ำขุด บางแต่ว่ามันเป็นยึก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  เขาว่าตกแต่เขาว่าปกติแต่ว่าเขาเลี้ยง วิ่งน้ำดูอาบน้ำไปที่เดียว แต่พอข้าวเราก็ ไปเบิดตัวมันไม่ใช่ว่า
ไม่หายแกว่าไม่หายด้วยถ้าพูดถ้าแกพูดอย่างนี้แสดงว่าไม่หาย
เราก็ ก็ วันซีเราก็มันก็มีเขาก็ทำตัว มันเพิ่งมาทำตัวเราก็
มาลองมา เดี๋ยวช่างดูเข้าไปดูอีกหน่อย ช่างแกขับดูอีกหน่อย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะพี่น้องเด้อให้ช่างแกดูก่อน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ